เอาบวบที่มันงอครับ บ้านเรามันจะขายไม่ได้ราคาเราก็ขายด้วยการตัดหั่นแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็
เออใช่
packing แต่เราจะขายราคาถูกกว่า กับบวกบวบตรงๆที่เหลือจากนั้น
อ่า
เราก็เอามาสับ แล้วก็ใส่
อืม
สับทำไมต้องสับครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันตัวเล็กมากครับมันกินไม่ได้มันต้องกินของเล็กเท่านั้นถ้าเอาไปใหญ่ๆตรงกลางมันจะเน่ามันมีกลิ่นเหม็นเวลาเราหมัก เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเล็กมันก็ยิ่ง
อร่อย
มันก็ยิ่งกินได้เร็วมากขึ้นย่อยสลายได้เร็วขึ้นทีนี้เอาผลหมักคุณสมบัติของมันคือ เอาอะไรหมักได้อย่างนั้นครับ เอาผลหมักก็เป็น
มันเป็นผล
เร่งผลครับเอาใบหมักก็เป็น
เร่งใบ
เร่งใบเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันครับว่าอะไรคือใส่ลงไปให้หมดครับตามสูตรในหนังสือก็ถือว่าฟักทองกล้วยเก้ยอะไรเงี้ยได้ไหมดีมันมีมันมีคุณค่าสูงมากแต่ว่า มันมันจะเอาเงินเอาที่ไหนไปซื้อไม่ไม่ซื้ออะครับก็เอามะเขือบ้างบวบบ้างใส่แล้วก็ใส่กากน้ำตาลคนทีนี้พอเอาใช้พอดอก็โอเคไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อปกติหมักเฉยๆก็ได้ครับไม่จำเป็นเพราะว่าปกติจุลินทรีย์มันมีอยู่แล้วแต่ว่ารู้ได้ไงว่ามันมีมันจุลินทรีย์มันก็มีสองตัวเหมือนกันตัวดีกับตัวไม่ดีตัวไม่ดีตัวดีมันลดดับกลิ่นตัวไม่ดีมันต้องสร้างกลิ่นแน่นอนทั้งนั้นถ้าจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีมันจะมีกลิ่นเหม็น
อืม
วิธีการแก้ไขปัญหาเวลามันมีกลิ่นเหม็นเติมกากน้ำตาลน้ำตาลอาหารหวานทุกชนิดเป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีเติมไปไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงกลิ่นจะหายเหม็นทันที ไม่ว่าจะหมักอะไรก็ตาม นะครับถ้าเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงจะหายเหม็นทันทีนะครับอันนี้ก็คือ เร่งลูกกับเร่งใบทีนี้ตัวที่ดีที่สุดแต่ว่าคุณสมบัติของการใช้สองตัวนี้ห้ามใช้ตอนแมลงระบาดโดยเด็ดขาด
อืม
เพราะว่ามันเป็นตัวพืชที่ย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยแล้วมันสามารถกัดกินได้เลยแล้วมันจะมีความมีกลิ่นหอมมากเพราะฉะนั้นแมลงจะชอบกินมากก็ห้ามใช้แต่ว่าจะใช้ได้ดีก็คือน้ำหมักปลาผมไม่อยากจะเปิดมันมีกลิ่นเหม็นมากแต่อันนี้มันเป็นปลาทะเลปลาทะเลกับปลาธรรมดาไหนดีกว่ากันคำตอบคือปลาทะเลดีกว่าเพราะว่ามันมีเกลือส่วนของเกลือเกลือมันจะช่วยทำให้ใบพืชแข็งแรงที่นี่ใช้เกลือเม็ดด้วยในการทำแปลง แต่ว่าใช้ละลายในน้ำผสมไอ้เกลือธรรมชาติเนี่ยสร้างความ ลดความเป็นกรดของแปลงดินด้วยแล้วก็ทำให้พืชแข็งแรงด้วย นะครับอันนี้ผ่านไปแล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือการทำไคโตซาน ที่เขาบอกว่าปูแดงปูแดงนะครับวิธีการก็ทำได้จากจุลินทรีย์เช่นเดียวกันครับจุลินทรีย์มันมีฤทธิ์เป็นกรด ไคโตซานจะละลายได้ดีใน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 มีฤทธิ์เป็นกรดเช่นเดียวกันแต่การหมักไคโตซานห้ามผสมน้ำโดยเด็ดขาดครับต้องใช้หัวเชื้อร้อยจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆห้ามผสมน้ำก็คือสมมติเราซื้อจุลินทรีย์ยี่ห้ออะไรมาก็ได้หนึ่งลิตรนะใส่ลงไปอย่างนั้นนะพอทำไคโตซานก็ทุบเปลือกหอยให้ละเอียด เปลือกปูเปลือกกุ้งให้ละเอียดให้มากที่สุดแล้วก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่กากน้ำตาล แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่จุลินทรีย์เข้มข้นหมักทิ้งไว้ ตัวนี้สังเกตว่าที่ถังนี้มันจะแปลกแตกต่างจากอื่นตรงนี้มันเป็นเช็ควาล์วคือดัน ให้ให้อากาศมันดันขึ้นเพื่อป้องกันถังระเบิดนะครับนะครับ อันนี้ก็ใส่เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศไอ้ไอ้ฝุ่นมันเข้าเฉยๆตัวนี้ส่วนใหญ่ผมจะหมักไคโตซานเพราะมันต้องใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณสามเดือน นะครับ ไคโตซานเป็นอะไรครับเป็นสารชนิดหนึ่งที่ทำให้พืชแข็งแรงมาก นะครับแล้วก็ลดการระบาดของแมลงสมัยก่อนที่แปลงผมมีเพลี้ยอ่อนมหาศาลครับเพลี้ยอ่อนออกลูกเป็นตัวสีแดงๆครับ พอฉีดตัวนี้ไปปุ๊บเพลี้ยอ่อนลดลงเพราะว่าตัวนี้มันมีกลิ่นเฉพาะของมันที่เหมือนเหมือนกับฟีโรโมนของแมลงครับแมลงเขาก็จะไม่ไม่มาแล้วตัวมันก็ทำให้เป็นไปเคลือบใบมันจะเป็นเปลือกหอยเปลือกกุ้งกุ้งปูทำให้การกัดแทะยากขึ้นเป็น อ่าเป็นผงชูรสในพืช ก็คือมันจะทำให้พืชกินอาหารเก่งมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ โอ้โห สองสัปดาห์ครับ ดอกชมจันทร์เพิ่งปลูกแล้วสองสัปดาห์คือพุ่งสุดไม้นะครับ สองสัปดาห์